เปิดวันนี้เดี๋ยวแม่
ไม่ถนัดอะ
เออจริงโอ้โห โอ้โห
ดึงว่า
เอาวะ ใครเป็นคนเลือกวะ
พี่เปิ้ลมันได้แค่ 32ตัว
เอาโออะ
เออพี่ไม่ชอบกินรสใหญ่ น้องหัว เออ เตรียมเลยค่ะพี่บอสเอาหุ่นไปวางข้างโนหน่อยดิ ลูกค้าเสื้อสาวอวบค่ะ 1,990 บาทมาดูล็อตใหม่กันเป็นยังไงบ้าง เอามาเอาขวดใหม่เลยเหรอขวดเก่าพี่ยังกินไม่หมดเลย
กระพือป้ามันกระพือนะเลือกเองกับมือเลยนะเนี่ย
นี่
ตอนแรกจะซื้อสีแดงด้วยอันนี้
สวยมาก
ใช่เหรอ มีอีกนะเนี่ยยังส่งมาไม่หมดนะเนี่ยพี่เปิ้ล
หืม
สร้อย
ประชดปะวะ ไม่ได้ประชดใช่ไหมลูกค้าคะ
สวยมาก
เสื้อสาวอวบรุ่นนี้คืออวบกลางๆกำลังดีจ้ะกำลังดีเลย ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะได้จะประมาณ200กว่าๆได้นะคะลูกค้า200กว่าๆได้ตัวรีวิว 1,790 บาท รวมผ้าค่ะ ตัวเล็กๆอย่างหนูใส่ได้คือไม่แบบสลิมจนเกินไปนะลูกค้าค่ะไม่สลิมจนเกินไป
เอ้ยกุชชี่พี่
รวมผ้าเลย ขายง่ายมาก รุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่แบบเริ่มขายหรือว่า มือใหม่ หรือว่าอยากลองเปลี่ยนงานจากงานกางเกงมาเป็นงานเสื้อแฟชั่น
นี่สีดำสวยมาก
ต้นทุนเบาเบาจับต้องได้
จัดไป
นะคะลูกค้าจ๋า รวมผ้าเลยทุกอย่างคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้
เลนิน นี่ เลนินดำสวยมาก
ต้องเป็นปอมไหนลินินจริงเปล่า เออว่ะลูกค้าลินิน โสภา ลินินป้ายห้อยจริงอ่ะพี่เป็นลินินลายนี้ค่ะลูกค้า เห็นโปร่งแสงไหมพี่บอสเห็นป่ะในกล้อง เห็นความโปร่งของเขาไหมคะ ถ้าลินินมันจะยาโปร่งไฟอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะไม่เห็นใช่ไหม เรื่องมันเศร้าช่างมันเถอะเนาะ ตัวลินินนะคะลูกค้าที่สายลินินก็ขายลินินได้ดีเหมือนกัน น้องรวมผ้าใหญ่กำลังดีอวบกลางๆค่ะพี่ เอาหุ่นอวบกลางมาวางอ๋อวางอ่ะเอานี่ได้ตัวนึงตัวไหนอะอวบกลาง
อันนี้ออกกลางมะ
ตัวไหนวะ
อันนี้คือกลางมะ
อันไหนคืออวบกลาง ครบยังอย่างละสามยังอะ
เอออันนั้นแหละ
อันนี้
นี่ก็ได้นี่ก็เหมือนกันอ่ะ
อันนี้เหรอ
เนี่ยวัวมันเนี่ย
อันไหนวะ
เนี่ย
อันเนี้ย
เนี่ยกลาง เนี่ย
เพราะว่ามันเป็นไซส์กลางๆดูแขนอย่างนี้น่ารักมากลูกค้า
ไอเอฟ
น่ารักมาก อันนี้ไซส์เล็กเหรอถ้าไซส์เล็กก็ไม่จะใส่เรื่อง
เออไม่ต้องใส่หรอกไม่
ลูกค้าใครรับตัวรีวิว 1,790 นะคะ 1,790 ความทองต้องมาค่ะลูกค้า ตัวเขาพับมาอย่างดีนะคะพับเรียงตัวมาเลยรุ่นนี้ขายดีมากพี่เป้ไปไหน พี่เป้จ๋ารถใหม่มาแล้ว รถใหม่มาแล้วจ้ะพี่เป้จ๋า
รถเก่าพี่เปเอาหมดแล้ว
รถเก่าพี่เป้เหมาหมดพี่เป้อยู่ไหม ตะโกนหาพี่เป้ในนี้เลยนะคะรถเก่าพี่เป้เหมาหมดเลยคนเดียว เนี่ยลูกค้างานเขาสวยนะ ไม่ใช่คีริวขี้เหร่ งาน5 บาท6 บาทคือสวยแล้ว10 บาทลูกค้าตรงนี้โทษทีค่ะ
สีเปิดก็ยังสวย
เสื้อสาวอวบนะรวมผ้านะคะ น้องเขาจะอวบกลางๆกำลังดีใครไม่ชอบสไตล์แบบใหญ่มากเล่นตัวนี้ไป
ก็ลินนิ่น
ใครไม่ชอบสไตล์ใหญ่จนเกินไปเล่นตัวนี้ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นงานกล้วย
โอ้เขียวเขียวปัก
เขาเรียงมาเขาพับมาทุกตัว
นี่ เขียวพื้นเราเลย
เกี่ยวพื้นเราเหรอ
บูลลี่เหรอ
ทำไมอ่ะ พื้นเราสวยนะเว้ยป้า เรียกป้าก่อน
ป้าบอกว่านอนอยู่
รับจ้าพี่นุ่นนะ
ได้เลยค่ะ
พี่นุ่นพี่นุ่น
พี่นุ่นเหรอ
อ๋อพี่นุ่น
พี่นุ่นมาเอานะ
มาอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ลูกค้าพรุ่งนี้มีงานลงของอีก200กระซิบบอกเดี๋ยวให้แอดมิน
อ้อ
spoil เย็นนี้ว่ามีอะไรบ้าง
พี่อ้อสวัสดี
พี่อ้อสวัสดีค่ะพี่อ้ออะไร
พี่อ้อนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
พี่อ้อเลยพี่อ้อต้องได้ร่มไปละเอาที่อยู่พี่อ้อมาสิวะส่งร่มให้พี่อ้อหน่อย โลกพี่อ้อร่มไหม พี่อ้อมาหาทุกวันเลยพี่อ้อน่ารักมาก เดี๋ยวให้แอดมินส่งร่มไปให้
แต่ทุกคนเขาน่ารัก
ใช่ พี่อ้อทักแชทที่อยู่หนูนะเดี๋ยวส่งร่มไปให้
เฮ้ยขาดเหรอ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนงงมากตัวนี้น่ารักว่ะ
เนี่ยนี่เขาเรียกผ่าอะไรนะ
ไหนชีฟองพระแก้วพระแก้ว
น่ารักแบบไม่แขวนเลย
แก้วครับ
อ้าวพวงเขามันยาวค่ะลูก
สวยมาก
โอ้น่ารัก
หูสีดำนี่ก็สวยนะเนี่ยดูดิ นี่สีดำสวยมาก
มันเรียกว่าสีดำตรงไหนวะ
พี่พาตาบอดสีไหม
สีอะไรพี่โต
สีกรม
ผ้าบ้าปะวะสี
พี่โต้สีอะไร
ฮะ
สีอะไร
กลม
กรม
มันเป็นฉลุคอตตอนนะคะลูกค้าตัวนี้
พี่พาสีดำ
จำบ้าเลยเนี่ยมันน่ารักนะต้องดูใกล้ๆว่ามันเป็นแบบผ้าแบบมีเนื้อฉลุแต่ว่ามองไม่เห็น
ดำปกติ สวย
แสงวันนี้ก็แดดแบบ
ไส้หุ่นอ่ะมองเห็น ชอบไหม
สีทองนะคะอวบกลางๆกำลังดีนี่ไซส์อะไร
ชอบ ดูอยู่ว่าชอบอยู่
XL
นี่กระต้นอย่างเงี้ยชอบ
ความใหญ่เขาประมาณนี้แหละ
พี่อ้อถามพี่อ้อคนนี้เหรอใช่คน
มาก สวยมาก
พี่อ้อคนนี้แหละ
เดียวกันไหม
คนเดียวกันค่ะ พี่อ้ออาริยา
<laughs> พี่อ้องง
นี่
พี่อ้อมาหาหนูทุกวันหนูก็
ใส่หุ่นเขาอะ
แจกร่มพี่เลย ใครมาหาหนูบ่อยๆ หนูแจกร่มให้
ใช่
มันร้อน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนเนาะ มันนั่นกะไม่ถูกเลย เอาร่มไปขาวร่มหนูไป
การลองกัน
กลางแล้วรวย
การร้อนการร้อนกันหนาว
ไอ้ตัวเล็กไปเอาร่มมาดิ แจกพี่อ้อไป มีใครอยากได้อีกไหมแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้เรามีอีกไหมคะ
แค่อยากรู้ว่า
ทักทายมาเลย เพราะตอนนี้หนูไม่รู้ว่าใครดูหนูบ้าง ทักมา
ตัดออยนี่สวยมาก
ไอ้ตัวเล็กไปเอามาไปเอาร่มมา
ได้ร่มที่นี่ไปไม่ต้องกลัวฝนครับ
ไม่ต้องกลัวฝนมีแต่รวยกับรวยค่ะ
ฝนไม่ตก
อ้าวไม่มีหุ่นใส่ตัดออยเหรอ
ท่องไว้ค่ะรวย
รู้ไหม
ทำไมวะโสภามันชอบให้ตัดอ้อยจ๋า
ขาวแฟชั่นหน่อยค่ะ ขาวแฟชั่น
ขาวแฟชั่นเมื่อวานหนูเปิดไปแล้วแม่ หนูเปิดไปแล้วนะขาวแฟชั่นหนูเปิดไปแล้วนะแม่ไปไหนมา
เฮ้ยลม
กลางเลย กลางโชว์พี่อ้อเลย
เดี๋ยวบอกเยอะเลย
ใครมาดูหนูทุกวันน่ะ
เอาไปเลย
ทักคุยกับหนูบ่อยๆพี่หมูอ้วนหนูเปิดไปเมื่อวานนะ
เอาไปเลย
แบบนี้นะที่จะได้เอาพี่สุสวัสดีพี่สุ
อันนี้พี่ อ้าวพี่สุเอาด้วยนะพี่สุรีบสวัสดีเลยนะพี่สุเอาไป
<laughs> พี่สุสวัสดี
พี่สุส่งที่อยู่มาก่อน ไปนี้สวยพี่จินดา
ไอ้ทิมตาผม
อะไร
ทิมตา
แม่ใครทักหนูบ่อยๆนี่ใครมาดูไลฟ์หนูบ่อยๆเดี๋ยวหนูจะแจกฟรีๆเลยเดี๋ยวให้แอดมินเก็บรายการให้
นี่ไงวางนี่ไง
นะ
เดี๋ยววาง
เวลากลางคุณรวยแน่นอนรวยและสวยด้วยค่ะ
เสียไปหมดเลย
พี่กมลวันบอกอยากได้บ้างค่ะ เดี๋ยวสั่งกางเกง
อ่ะ
<laughs> เอาละเอาละ
มันไม่สวยตรงไหนมันสวยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกก่อนนะว่ามีลงของด้วยนะ
สวย กันแดดกันลม
มีคนอยากได้เยอะแล้วนะแอดมิน
กันฝน
ขอให้
แอดมินนอน
โอ้สวยมากเลยดูดิ
เอ้ยพี่กมลวันก็ทักหนูบ่อย
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยเอานั่นออกไปถอยนี่
สวยๆเยอะแยะเรียงไม่ถูกเลยเสื้อสาวอวบจับมือ
พี่อ้อบอกเขียวถูกใจ
ไหน
มันสวยพี่จ๋าเอ้า
ตัดอ้อยพี่พา
เฮ้ยเฮ้ยตอนเอาฉัน
โสภาพี่ให้ตัดอ้อยเองตัวเดียวพอ เองอย่ามาตัดบ่อยบอก
พอให้เปล่าให้เปล่าให้เปล่า ไม่ต้องเอาออกสวย เนี่ยนี่ก็สวย
เอาอะ
แล้วห่วงล่ะแล้ว
นี่อันนี้ไม่เอาอ่ะนี่ไม่เอา
ใส่ยังไง
ห่วงล่ะเฮ้ยให้เก็บไว้
เสื้อสาวอวบจับมือใส่กำลังดีโอ้ย
ตัดอ้อยฉันนะ
ทำไมเขาทำให้ชีวิตมันยาก
เจ็บ
ขำๆนะพี่นะ ใครมาโกดังหนูได้ลำ <laughs> ดารามุมาส่งเลย โอ้ยพี่สุใจร้อนแท้ พี่สุยังไม่ได้ร่มหนูนะไม่อยากจะเชื่อ นี่ใส่แล้วคุณนายนะพี่เนาะ
โอ้ตัดอ้อยฉันทิ้งทำไม
9 บาท 10 บาท
ตัวนี้อวบกลางๆไหมคะ
เนี่ย
อวบกลางๆค่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่มากนะ ตัวนี้คือแบบไซส์หนูยังใส่ได้เลย หนูใส่ SM นะพี่หนูใส่ได้เลย
โอ้ยสวยละ ดูดิ
อวบกลางๆค่ะ
ใช่
ไม่ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากจะเป็นรุ่นอื่นนะคะ อวบกลางๆวันนี้เรามีแค่2 รุ่นนะคะเนี่ยซึ่งไซส์ประมาณหนูใส่ได้
สีทองสวยมาก เฮ้ยตรงกลางนู่นนะเอาไป
น้องรวมผ้านะคะ น้องรวมผ้า เอาตัวนี้ไปเปิดตลาดค่ะพี่ๆท่านไหนบอกว่าช่วงนี้ขายอะไรเงียบๆพี่ๆลองดูตัวนี้ดูก่อน
โอ้ยนี่ก็สวยนะอ่ะ
เอาไปให้มันแบบว่าผ้าที่แบบว่าดูสวยเนาะ
โอ้ยสวยมาก
แล้วเปลี่ยนเขาเรียกอะไร
มา
เปลี่ยนร้านเราบ่อยๆมีอะไรโชว์ที่มันใหม่ๆในราคาที่แบบ
โอ้โห
ไม่พอ
น่ารักน่ารักไม่สูงมากหนูโชว์พี่ทุกตัวนะ
พอเหอะตัดอ้อยฉันสวยกว่าเยอะ
หนูโชว์ให้พี่ทุกตัวแล้วดูเขาเรียงมาแบบนี้เห็นไหมเขาพับมาแบบนี้
เป็นแถวเป็นแถวเลย อันนี้ก็เยอะอันนี้ก็เยอะ
เขาพับมาแบบนี้
ปลายห้อยเนี่ยเยอะมาก
เลยเนี่ยหนูมาถึงหนูดึง ทุกล็อตมาแบบนี้หมด
สีแดงพี่ สีแดงแรงฤทธิ์
พี่ดู
ดูดิอยู่ทุกเม็ด
บางคนบอกหนูชีฟองเยอะไปหรือเปล่าพี่ชอบ cotton cotton ก็มีค่ะ cotton ก็มีค่ะ
สวยมากพี่ปอง
อะไรนะพี่พายแย่งพี่เปิ้ล
ค่ะ
แย่งพี่เปิ้ลเหรอ
จ๋า
ยังลายต่อ
โสภาชอบแย่งดูดอกดอกนี่นะเดี๋ยวก่อน
โอ้สวยมากนี่
เนี่ย cotton อันนี้มันผ้าอะไรวะผ้าเลยอนเหรอผ้าซิวๆเหรอ
จะเป็นชอบถึง พาลิน
คือแต่จริงๆอ่ะผ้าคือแบบรวมๆเลยนะคะ
ไม่แขวน ยิง
เห็นไหมพี่สุไม่มาบางแวกอ่ะ
โอ้โหพี่มองแล้วมองอีก สายตา
พี่สุไปไหนมาพี่สุไม่มาหาน้อง
อย่าลืมถอดนะฮะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
ตัวนี้ใส่หุ่นไม่ได้หรอกเพราะว่าแขนมันเป็นแขนแบบใส่ไปแขนหดนะ
สวย ไอ้ใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลยไอ้น้องอ้วนใส่ก็ได้
แขนไอ้นี่แน่นอน เพราะว่าแขนมันไม่มีหุ่นเรามันไม่มีแขน
นี่สวยมาก โอ้ยเสือ
ใหญ่ประมาณนี้แหละพี่ไม่ใหญ่มาก
จากหัวเนี่ย
ดอกเขาไปอีกแล้วเอาดอก
คือที่หนูอ่ะใส่ให้พี่ดูเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็ใส่ได้
เฮ้ยมันคนละฟังไงนี่ฟังพี่
เอาดอกเขาไปอีกแล้ว
นี่ตัวนี้เป็น cotton ค่ะเอ้ยชีฟองเว้ย น่ารักเนาะ
นี่สวยมาก
พี่อิสลามนะคะเอาไปขายได้เนี่ย
ตัวนี้ได้ก็ทำมาอย่างดีเลยนะพี่
ตัวนี้คัดเกรดขึ้นห้างได้นะพี่ทำเป็นเล่น1,990เนี่ย
ดูเลย
ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะอันนี้เลยอน
พี่สุบอกรอทำข้าวต้มมัดก่อน
ได้ <laughs> รอขนมชั้นด้วยจ้ะพี่สุอร่อยมากขนมชั้นอะเป็นที่เรื่องลือตั้งแต่ทำบุญโกดัง
โอ้ ทุเรียนอร่อยกว่าพี่
ทุเรียนอร่อยกว่ามันไม่ลืมพี่สุเอาไงทุเรียนปีนี้ไม่ได้กิน
เออปีที่แล้วโอ้กินเยอะมาก
ปีนี้ไม่ได้กินทุเรียนพี่สุ
ปีที่แล้วพี่สุไพโอ้โหกินเยอะ ปีนี้ไม่ได้เลย
อย่างเงี้ยลูกน้องหนูไม่ได้กินนะทุเรียนนะปีนี้นะ
สวยสวย
ของเก็บให้ปะวะ
นะ
ไม่เก็บให้นะ
ไม่เก็บไผ่แล้ว ขายหมดเลย ไอ้สิ
อย่าบังความสวยพี่สิวะ เนี่ยลูกค้ามันสวยไปหมดเลยต้นทุน 10 บาทเท่านั้นกับเสื้อสาวอวบนะใครมาดูหนูบ่อยๆนะแอดมินเขาจำได้พี่เดี๋ยวเขา
นี่อะไร ไม่สวยเลยนี่ของพี่
พี่ทักไว้เนาะเดี๋ยวให้แอดมินส่งร่มไปให้นะคะ
พี่สุบอกทุเรียนไม่มีแล้ว
นี่
ทุเรียน
แบบงานสะดุ้งเกาหลีชีฟองมีไหมคะอวบกลางๆ
อด เกาหลีไม่มีค่ะพี่ของหนูจะเป็นรวมผ้าอวบกลางๆลงทุนเบามาก
ตาทัวเราอ่ะ เนี่
1,990 ลูก100 โลบางทีมันลงทุน
ยตัดอ้อยพี่ยังสวยเลยดูดิ
เอาอีกแล้วพี่เปิ้ล
เองบูลลี่ว่ะ
ไม่ใช่มันสวยจริงลูกค้าเขาเรียกอ่ะ
ใครเรียก
นี่เขา ฮะ
เก่งพูดอยู่คนเดียว เสื้อสาวอวบ 1,990 กับตัวนี้ป้ายจับมือน้องแปะป้ายพี่ยังป้ายจับมือ45
เดี๋ยวมาป่ะเดี๋ยวชิม ชิมเป่าได้เลย
กิโลนะคะลูกค้าเราจะรวมผ้าค่ะรวมผ้า
โอ้แต่ตอนนี้สวยมาก
หนูใส่ได้เลย
โอ้ยไม่สาวเสือ
แค่สาวเสือแล้วแค่เสือสาว
มีใครรับไหมครับ
มีใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นล็อตใหม่มีคนเอาไปแล้วไงตัวรีวิวไปแล้วเนาะพี่โต้งเนาะ
เอาไม่มีใครเอาหรอ โอ้ อ๋อมีคนไปหรือเปล่า
ตัวรีวิวไปแล้วเนาะ
นึกว่าไม่เอานี่เสียดายเลยไอ้เสียดาย
เสียดาย
<laughs> พูดอะไร
เหนื่อยอยู่นะ
เสียดายแย่เลยนะบอก เสียดาย
น้องรวมผ้านะคะสะดุ้งก็มี
สวยมากนะ
พี่นุ่นบอกไม่ต้องส่งนะเดี๋ยวมาเอาเอง
มา พี่นุ่นเรามีสัญญาใจแพ็คเอวยืดกันอยู่นะ
พี่นุ่นที่รับรีวิวเมื่อกี้
อ๋อพี่นุ่นรับอยู่ เอางานแพ็คไปด้วยนะรออยู่อันนี้หน้าสั้นหลังยาว
โอ้โหสวยขนาดนี้ โอ้พี่นุ่นเอาลูกรีวิว เขาชอบ จะใส่ยังไงอะพี่
ใส่แต่ผ้า
สนใจงานไหนทักได้นะลูกค้า
ไม่อยากดูงานไหนทักได้เลย
อ๋อคุยอย่างนี้แล้ว
อันนี้ใส่อย่างนี้ใช่ป่ะโอ้กระดุมเยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันสวยนะ
เนี่ยพี่10 บาทเอง คือเนี่ยไซส์ใหญ่นะแต่หนูยังใส่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่แบบเนาะทรงหลวมๆเนาะ
เออเนี่ยสวยมาก อันนี้ไปนะ
เฮ้ยน่ารักอันนี้คือหนูเห็นบ่อยในงานญี่ปุ่นอเดค่ะ
กลับไปเก็บ
มันชอบอยู่ในงานมินิมอลของญี่ปุ่นของแบรนด์อเดใส่
นี่
น่ารักอันนี้ลายเหมือนกางเกง เราไม่เปิดกางเกงจริงแพนกันเลยนะน่ารักน่ารักตัวนี้เนาะใส่กางเกงสลัด
ก็เปิด จัดไปเลย
รับหนึ่งทักหาแอดมินเลยนะครับ
ได้เลยค่ะรับทักหาแอดมินเลยแอดมินนอนอยู่
ถอดออยนะ เปิดข้างในลูกเรียนเลย
ตัวนี้ cotton ค่ะรีดหน่อยนะคะหน้าอกจะกว้างเพิ่มขึ้นอีก1 นิ้วนะไซส์ใหญ่กลางๆนะคะน้องไม่ใหญ่เกินไปนะสำหรับน้องจับมือนะคะ ตัวรุ่นนี้ขายดีมากมาแบบอยู่แป๊บเดียวเลย พี่เป้อยู่ไหนอะพี่เป้ขายของนะเลยพี่เป้ใช้คนเดียวอะประมาณ10 กว่าแล้วพี่
ใช่เขาเกือบหมดแล้ว บอกว่าคนอื่นไม่ต้องให้เขา
ขายพี่เป้คนเดียวเนี่ย10 กว่าแล้ว
บอกว่าพี่เป้บอกว่าคนอื่นนะไม่ทันเดี๋ยวพี่เอาหมด
โชว์แล้วตอนนั้น เราโชว์ให้ดูทุกตัวนะคะ
ไม่น่าพี่เป้เขาติดใจสวยขนาดนี้
4-5 ลูกแล้วสำหรับปีนี้คอตตอนตัวนี้สวยมาก
ขนาดไม่เปิดนะไม่เปิดนะ
นะเชิ้ต ว่าจะไม่เปิดก็ทนไม่ไหวเนาะ คนมันคันนะพี่เลยต้องเปิดเพราะว่าโอ้โหสีมันสวยเหลือเกิน
เย้ายวนเหลือเกิน 200 จะสวย
คอตตอนตัวนี้สวยมากใส่แล้วคุณนายนะพี่นะเชิ้ตคอตตอนเนี่ยทำเป็นแบบว่าเหมือนจะไม่มีอะไรบางคนแบบไม่ค่อยชอบเนาะ
ฮาวายสวยมาก
เนี่ยใส่คู่ยิ่งใส่คู่กับกางเกงยีนนะพี่ใส่ จะผูกเอวจะแบบอย่างเงี้ยใส่ไปแล้วก็ดู
นี่
อยู่ดีๆดูเป็นทางการขึ้นมาเฉย
โอ้โหใส่ยังไง
ทำไมเหมือนอิงฟ้าเลย
อุ้ยเห็นไหม เราต้องหมุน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 ใช่ไหม
ลูกเล่นเยอะนะฟัง
พรุ่งนี้กีก้ามาไหมคะ
พรุ่งนี้น้องกียังไม่มาค่ะ พรุ่งนี้ยังไม่เห็นกีนะ หนูยังไม่เห็นน้องกี
ดูสิเนี่ยคนเขาชอบ สไตล์แบบนี้
สีดำสวยจังเลย
มินิมอลมินิมอล
สีดำสวยจังเลย
นี่สวยตรงนี้
ลายอะไรนะ หน้า
หมอหมอ
<laughs> อะไรวะ ลูกค้าตัวนี้สะดุ้งนะคะน่ารักมากอวบกลางๆค่ะนี้ไซส์อะไร
สวยมาก นี่สีแดงของฉัน
เขาไม่เขียนไซส์จะอวบกลาง
สีแดงของฉันสวยมากเลย
อันนี้ลินินอีกแล้ว
นี่ครับตอน
ลินิน 100% นี่ลินิน
100%
100% เห็นไหมรวมผ้าแล้วพี่ดูเดี๋ยวเป็นรอยพับครึ่งหนึ่งคือเขาพับมาหมดเลยอ่ะทุกตัวพอเลยไม่ต้องรอพี่
โอ้ยแสบตาไป มองนานๆลูก
ไป3 โมงแล้วเดี๋ยวส่งไม่ทันใครเอาอีกทักแชทเลยนะพี่นะหนูกลัวส่งไม่ทันวันนี้นะ
แสบตา
ควายไม่กิน
ทักได้เลยนะคะ
งงอีกแล้ว
มานี่
งงงง
อ่า เห็นป่ะ
ใส่ไงวะ
พี่นุ่นบอกถ้าจีมาเก็บไว้ให้ด้วย
ได้เลยค่ะ ใส่อย่างนี้
อ๋อ
มันเป็นสไตล์ นี่นะ
ตายเขา
เหมือนผ้าสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วตัดแบบ
ไม่รู้
เป็นสไตล์นี่ฝรั่งน่าจะชอบประมาณนี้น่ารักมากแขวนไม่ได้ไป
อะไรพี่
10 บาทพี่คิดดูงานแบบนี้
เอว อ๋อต้องจับอย่างงี้มันจะได้สวยนี่เนาะ
นี่ เรยอนค่ะเสื้อสาวอวบจับมือ
ไม่ต้อง
พรุ่งนี้มีชุด
ใครเอาเอง
นี่
นอนมาไหมคะ
จ๋า
ขอเปลี่ยนตัวนี้
ชุดนอนพรุ่งนี้มีมาไหมพี่สุถาม
โอ้สีแดงนี่นะ
เอาทุเรียนมาก่อนเดี๋ยวบอก
อ้าว
มีปะวะของพี่สุไม่มี
ต้องเอาทุเรียนมาแลกนะ
เอาทุเรียนมาแลกก่อนตอนนี้เห็นแกกินแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้เห็นแกกิน
โอ้ยแม่น่ารักจังเลยอ่ะ
เปลี่ยนนี่ไงเปลี่ยนสีแดงออก
หรอ
<laughs> รู้ไหม นี
เฮ้ยลี่นินอันนี้แบบ สายเข้ากระตุกนิดนึงนะคะ ถ้ามันกระตุกก็คือสายเข้าจ้ะ แต่หนูก็ตัดสายทิ้งด้วยเพราะว่า
ใช่ เป็นความใจ
เราโชว์งาน
อันนี้ของนาใช่โชว์อกใช่พี่
ขออนุญาตพับ
อันนี้เขาโชว์อกสุดยอด
แต่ว่าโชว์ดูทุกตัวนะเขาพับมาแบบเนี้ย
พี่สุบอกวันอังคารไปค่ะ
จ้ะ
สีขาวพี่เอ้ย
เวลคัมอุ้ยแดงเป็นไงล่ะ
เนี่ย
กระตุกไป ตัดยัง
อย่าเพิ่งโทรมานะครับ ขอรีวิวแป๊บหนึ่ง
หนูรีวิวแป๊บนึงเนอะแม่
ให้มันหน่อย นี่บ่ายสามแล้วยังไม่รีอ่ะเฮ้ยพี่ขึ้นคลองได้เลย
น้องรีวิวแป๊บนึง ขึ้นเลยไม่ต้องรอพี่ ไปเดี๋ยวไม่ทัน ตัวเล็กตัวเล็กไม่ขึ้นของนู้นก่อนไปช่วยเขาก่อนไปเดี๋ยวไม่ทันขึ้นเลยขึ้นเลย
เอามันขึ้นคนเดียวสองคนก็ได้
ไม่ต้องรอพี่ ใครเอาอีกบอกนะคะลูกค้าลูกใหม่มีนะ
โอ้โหใครใส่เนี่ย
ลูกใหม่มีเสื้อสาวอวบใหญ่ประมาณนี้อวบกลางๆหนูเป็นคนใส่เสื้อไซส์ S กับ XS ใส่ได้นะคะ มันก็จะไม่ใหญ่เกินไปเนาะไซส์แบบนี้เนาะ
นี
ใส่แบบเป็นทร่งหลวมๆไปค่ะลูกค้า
นี่มันของช่าง
อย่างนี้ไซส์อะไรอะ
มันสวย พอดำเนินของพี่มันสวยเหลือเกิน
Made in USA Care on Reserve
นี่สวยมากเลย
แปลว่าอะไร เฮ้ย เนี่ยเขาเขียน XL พี่เห็นปะมันหนูว่ามันจะใหญ่ปักแค่ประมาณนี้แหละนี่แค่
ตัวนี้ก็สวย
XL
นี่นะก็สวยนะสองเข้าตรง
น่ารักตัวนี้อ่ะน่ารักอ่ะ
แฟนปะ
ตัวนี้ เริ่มรู้แล้วใช่ไหม เริ่มรู้สไตล์พี่แล้วใช่ไหม
เริ่มรู้ว่าเขาเริ่มรู้เริ่มจะรู้สไตล์เราละ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้น
นี่ไม่เอาตัวนี้
น่ะพี่โต้งใส่เลยค่ะ
นี่พี่ตรงต้องใช้ตัวนี้
<laughs> พี่ต้องชอบ
พี่โต้งชอบ รู้แล้วใช่ไหมหนูรู้แล้วใช่ไหม
นี่ เนี่ยกดฉีกอีก กดฉีกนี่
เมื่อกี้พี่เปิ้ลใส่สวยเลยนะ
เห็น
นี่
คือเชิ้ตอ่ะหลายคนบางคนแ
กดฉีก
โอ้ย
บบว่ามองข้ามเชิ้ตเขาเนาะแต่ว่าเชิ้ตเขาอะสวยเวลา
แบนได้เหรอ
นี่สีแดงสวยมาก
ใส่ขึ้นมาจริงๆอะ มันพอมันดูแบบเป็นทางการแล้วมันก็สวยดีหนูจะไปไวแล้วนะพี่เพราะว่าน้องๆไล่ขึ้นของละ
โอ้ยพอขึ้นลาวแล้วดู
สวยค่ะ
น้องๆไล่ขึ้นของแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ใครเอาอีกบอกได้เลย นี่สไตล์มินิมอลนะไม่ตัดอ้อยนะ
ตัวละห้า
นี่เห็นแขนไหมคะ แขนน่ารักมาก หนูจะไปไวแล้วนะ
สวยมาก
เกิดมาเพื่อพี่
ตัวนี้พี่ใส่ออกงานได้เลยนะ
ไอ้นี่สุด
เกิดมาเพื่อพี่เดือหอย
<laughs> ตัวนี้ออกงานได้นะคะลูกค้าค่ะ
บูลลี่พี่นะน้องวัวนี่
สมมุติว่าเราจะไปแบบงานทำบุญบ้านเนาะ หรือว่า ตอนเช้ามีงานแบบ ตักบาตรเทโพอะไรอย่างงี้ พาไปด้วย
อ๋อ
โต้งชอบ
ปลอม
คาใจคาใจ
ดอกอ่ะพี่โต้งชอบ
ไม่ดูว่าแท้หรือปลอมไหม
ออกมาแล้วล่ะ XL เนี่ยไซส์ประมาณนี้ค่ะพี่ XL ถ้าที่หนูเห็นนะไซส์จะประมาณนี้ไม่ใหญ่มากถึงเวลาจริงๆก็เรามันต้องใส่เผื่อไซส์อยู่แล้วอะนะคะ
นี่สีฟ้าดำเนินของพี่สวยมาก
คนตัวเล็ก รวมทุกผ้านะพี่นะผ้าเขาเรียงมาเลยอย่างดีเขาช่วยดูทุกตัวน้องขึ้นของกันแล้ว ใครจะส่งวันนี้แจ้งได้เลยพรุ่งนี้มีรายการอีก200ลูกฝากติดตามนะคะใครอยากดูงานไหนก็
จัดไป ไหนบอกว่าที่นี้ลงสักพันลูก
พิมพ์ทิ้งไว้
จัดที่ให้เรียบร้อยแล้ว
พิมพ์ทิ้งไว้ ขี้โม้ว่ะ
1,000 ลูกรอพันลูก
แล้วเดี๋ยวบอกไม่มีเวลานะทุบให้
ไม่ได้ยินเสียง
ฮะ
ฮะ
ฮัลโหล
บ้านนี้
ป้านี้ไม่ได้ยินเสียงหรอคะ
เอาไหมอ่ะ
ถอดออกแต่หนูเปิดแล้วนะ
กระสอบ กระสอบเท่าไหร่คะ
1,990 บาทค่ะ1,990 บาทพี่ขาทักได้ทุกบ้านนะ
อยากรู้ มีคนดู
ก็มีไฟขึ้น
อย่าดิ
เนี่ยไม่พูดดีกว่า
น้ำตาจะไหล
เลยไม่
พูดแล้วก็จะร้องนะ
พูดไม่อยากพูดเลย
หมดแรง
หมดแรงเลย
อุตส่าห์หมดแรงมาทั้งวันนะ
โอ้ย
ไอ
ไปเอาไม้แทน
ค่ะนี่นะ
นู่นออก
ลูกค้าสวยมาก ราคาเบาหวิว นะคะอยากลองแบบเปลี่ยนงานเปลี่ยนผ้าใหม่ๆลองดูพี่ตัวเนี้ยขายง่ายเลยไม่ใหญ่จนเกินไปจริงๆขายเป็นแบบแนวคละไซส์เลยก็ได้นะคะ
ใครบอกว่าเฮ้ยสาวอวบใหญ่ไหมไม่ใหญ่
อันนี้คืออวบกลาง
กลาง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 
ถ้าเวลาลูกค้าถามมาถามได้เลยอวบกลาง เนาะตัวนี้ไซส์ XL นะคะหนูใส่ก็ประมาณนี้ หนูเป็นคนใส่ไซส์ XS นะคะ XS กับ S ประมาณนี้
นี่ฝรั่งเขาชอบนะคนลายอย่างเงี้ย
ฝรั่ง
คนไซส์เล็กก็ใส่สวยนะลูกค้า
เขาชอบมากเขาชอบมาก
ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้หมดว้าว นี่อันนี้เป็นเลื่อม
โอ้ยนี่ผมชอบอันนี้อย่างเงี้ยปืนๆอย่างเงี้ยชอบ มันสวยอะสีปืนนี่สวยมาก
เป็นไงล่ะอลังปะล่ะ ตัวนี้อลังมากเลย เนี่ยเสีย
อยู่ทุกเม็ด
เอาให้ดูทุกอย่างพี่เห็นพี่ดูได้เลยหนูไม่มีแบบว่า สวยทุกตัว แต่เคยพูดนะแต่ว่า สวยจริงอ่ะเสียก็มีบ้างแหละพี่แต่น้อย
เฮ้ยตัดเอาแฟชั่นนั่นน่ะอย่างเงี้ยเนาะ
ตัวนี้ซิลค่ะ
จริงๆแฟชั่นเนี่ย
เจอตัดอ้อยจับตัดอ้อยก่อนเลยเพื่อน
เป็นคนชอบอย่างนี้ตัดน้อยใช่ไหม
ไม่หัวอยู่
มันสวยอ่ะมันแบบมันสีมันโดดเด่นด้วยดิ
น้องเสือค่ะ
ไม่ได้
หน้าไหนหน้าไหนหน้าไหน
เนี่ย เนาะสวยป่ะสวย
ป้าย
ตัดอ้อยของฉั
น้องจะไปแล้วนะคะ
โอ้ยเสือเจอเสือมาดิ
เต็มราว
ในกีตาร์นี่คือ
เจอเสือ ใครบอกลูกค้าต้นทุนประมาณ10 บาท ตัวนี้ที่พับเกตขึ้นห้างก่อนได้เลยนะคะ ขายง่ายมากอวบกลางๆกำลังดีไม่ค่อยใหญ่เกินไปตัวนี้ผ้าล่องค่ะ
สวยสวย
รวมผ้าชีฟองสะดุ้งลูกไม้คอตตอนลินิน
มีหมดจบในลูกเดียว
จบในลูกเดียวจริงๆ จบในลูกเดียวเลยนะคะพับมาอย่างดีป้ายจับมือ นะลูกค้า กระสอบป้ายแบบนี้นะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะราคาน่ารักมากอวบกลางๆกำลังดี45กิโลประมาณ210ได้นะคะประมาณ 210 220 ตัวน่าจะได้
ไป โอชีฟอ
คร่าวๆที่คัดแขวนขึ้นมานะคะก็จะประมาณนี้เพราะมันหนูเอาราวไปแค่2อันเนาะพื้นมีลายมีนะคะมีทุกอย่างเลย
อะไร สวยๆทั้งนั้นเลย
พรุ่งนี้ฝากติดตามรายการ200ตัวด้วยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินมา spoil ตอนเย็นเนาะ ให้แอดมินมา spoil ตอนเย็น ของเราลงมาใหม่ๆตลอดนะพี่ไม่ต้องกลัวนะคะน้องรวมผ้านะคะลูกค้าอวบกลางๆกำลังดีไม่ค่อยใหญ่เกินไปนะลูกค้าค่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยสำหรับป้ายจับมือค่ะ
นี่สวยมากเลย
1,990 บาทครับผม